น้อง ทำงานดีๆเลยนะ เฮ้ยน้องทำงานดีๆเลยข้างบนอ่ะพดเสมียน
มาอีกหนึ่งลูก
ไอ้นี่ไงที่ไอ้นี่ไงเรนเคยเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
เคยเห็นแล้วครับ
ที่ลำปาง วันนี้นะครับเราจะพามาดูสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ขนาด 30-50 ใจกลางกรุงเทพที่ดอนเมืองนะครับ นี่นะครับเราจะมาชมนะครับ การทำโกเยี่ยว โอ้ยผมเข้าปาก ใส่ผมมันจะยาวต้องไปตัดผมใหม่ นี่ครับคำตะข่ายโกเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งอันนะครับตะข่าย ยังไม่เสร็จหรอก ใกล้แล้ว วันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ใจกลางเมืองนะครับเมื่อก่อนทำอยู่สนามสองสนามนู้นนะครับตอนนี้มาทำอีกหนึ่งสนาม กินน้ำทั้งวันเร็วนี้ นี่ถ้าใครไม่รู้จักคิดว่าบ้าไปแล้วเนี่ย ใครไม่รู้จักนึกว่าแม่งบ้าไปแล้วเนี่ย ร้อนจนบ้าเลย